สวัสดีค่ะ พวกเราวงชิบหายแล้วค่ะวันนี้ค่ะก็จะมา cover เพลง หยุดหยุดหยุดโอเคค่ะ ก็มาขอขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คนแรก
สวัสดีค่ะแพตตี้ชิบหายแล้วค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ มิกกี้ชิบหายแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะแนนนี่ชิบหายแล้วค่ะ
แล้วก็ แล้วก็สมาชิกวงที่เหลือนะคะ มีน้องอาร์ตน้องเจ น้องเบียร์นะคะเป็นผู้ถ่ายรูปนะคะ
น้องอาร์ตน้องอาร์ตน้องอาร์ตน้องเจ
ของวินค่ะก็ต้องขอบคุณมากนะคะ ทั้งแฟนคลับที่ยังไม่มานะคะ หรือไม่มีก็ไม่รู้นะคะ มาฟัง
ชัดนะลูกชัดนะ
มาฟังกันเลยนะคะ หยุดค่ะ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพังสดชื่นกว่าทุกวันที่ผ่านมา
เจอนะคะ
ได้พบกับเธอ เรื่องจริงในความฝัน
มึงอะ
เกิดขึ้นเมื่อกันทันตา
มึง
อ่ะเข้ามาน้องดังๆ
จะมาจะหยุดเวลานี้
เฮ้ย
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า
สนุกละทีนะ ร้องไปเรื่อยๆนะอย่าหยุด ร้องไปเรื่อยๆอย่าหยุด
เหลือกล้าจะเปิดหัวใจ หยุด หยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
หยุดกัน
อยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา
กูร้องไม่เป็น
เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดกับเธอคนเดียว
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย